นี่ค่ะ วันนี้ก็ผสมวัวอีกค่ะ มารอบแรกไม่ติดค่ะ รอบสองต่อค่ะ
อยู่อยู่อยู่หยุด
ผสมวัวค่ะ ผสมวัว
โอ้ย
คอกวัวนะครับ
อันนี้คือคอกวัวนะ
คอกวัว
<laughs> นี่ มันเป็นควายน้อยแล้ว
วัว คอกวัวตาเสริมมาชิมมาชิม
ผสมวัวค่ะวันนี้
หยุด โอ้มันรอดออกไปเพิ่น ต้องห้ามมันเลย
ผสมวัวค่ะ
อยู่อยู่ หยุด ก็ยืนให้ดี อยู่อยู่อยู่ หยุด อยู่อยู่ เนี่ย อ่านบอก
เสร็จเรียบร้อย
เดี๋ยวปล่อยก่อนปล่อย
อยู่อยู่หยุดหยุดหยุด
นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คือตัวนี้คือรอบสอง
โอ้
เป็นครับ
อันนี้คือคอกควาย คอกวัวนะครับ
<laughs> อันนี้คือคอกควาย ดู อันนี้คือคอกควาย มันจะเปียกครึ่งหนึ่ง มันจะเปียกครึ่งหนึ่งแล้วก็แห้งครึ่งหนึ่ง สภาพมันจะอยู่แบบนี้
ผสมมาได้ใส่ หยุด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 
อืม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปล่อย
เดี๋ยว
เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย ค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย รอลุ้นค่ะว่ามันจะติดไหมอีกหนึ่งเดือนค่ะ